สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide รายการที่จะเปิดโลกทัศน์ทุกท่านให้รู้จักกับท่านอาจารย์มากยิ่งขึ้น รวมถึงสายวิชาฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์ด้วยนะคะ ทั้งยังเป็นช่องทางในการประชาสัมพันธ์ข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ในกลุ่มลูกศิษย์ฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าอีกด้วยค่ะ
ก็ เมื่อวานก็อัปเดตไปแล้วหลายเรื่องนะครับ
อือฮึ ค่ะ
ส่วนวันนี้ก็ มีเรื่องอัปเดตนิดหน่อย ก็คือเรื่องเรียนวันเสาร์
ค่ะ
อยากให้ไปเรียนนะครับ แล้วก็เมื่อวานเราคุยไปนะ หลายคนน่าจะมีคำถามกลับมาว่า เรื่องของตำแหน่งต่างๆเนี่ย
ค่ะ
พิจารณายังไงนะ อ่า
ซึ่งจริงๆแล้วสัปดาห์ที่เสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย ในห้องก็มีการสอนตำแหน่งมงคลทั้งสี่เหมือนกันนะคะ
อืม สอนสอนก็สอนวนไปนะครับ จริงๆก็คือมันก็อันนี้คือคือเรื่องหัวใจหลักแหละ แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือที่มันไม่สามารถสอนที่อาคารเรียนได้
ค่ะ
จริงๆก็สอนได้นะ แต่ว่ามันไม่เห็นภาพ
อืม
เราก็จะใช้ที่รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขาเป็นจุดสอนแทนนะครับ แต่เดี๋ยวรอคุยกับคุณตาโตก่อนนะ ว่าเราจะมีวันไหนก็คือ
หมายถึงฮวงจุ้ยสัญจร
ฮวงจุ้ยสัญจร
เวลาฮวงจุ้ยสัญจรเนี่ย เราจะเน้นเรื่องการเคลื่อนที่ของพลังนะคะชัยภูมิโดยรอบ
อืม อืม เรื่องรูปแบบของ
การเข้าใจ พลังในรูปแบบต่างๆ
เออ ใช่ คือเพราะว่า คีย์มันละกันอย่างนี้ป๋าป๋าว่าพูดอันหนึ่ง อันที่มันน่าสนใจแล้วก็มันเป็นมันเป็นหลักนะ คือเราทำฮวงจุ้ยเนี่ยมันเหมือนการเราควบคุมพลัง เราต้องบังคับพลังให้ได้
อืม ค่ะ
นึกภาพพลังไม่ออกต้องนึกถึงเงิน
อืม
คอนเซปต์ในการบริหารเงินนะครับ ก็คือทำให้มันเข้าบ้านให้เยอะที่สุด อยู่ในบ้านให้นานที่สุด แล้วก็ออกบ้านให้น้อยที่สุด
อืมได้เยอะอยู่นานเสียน้อย
อันนี้ อันนี้คือการบริหารเงิน มันถึงจะมีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม
เพราะฉะนั้นในการบริหารพลัง คอนเซปต์เหมือนกัน ทำยังไงก็ได้ให้พลังเข้าบ้านเราให้เยอะที่สุด นะ ลดการรั่วไหล การเสียหาย การ ให้พลังนั้นนะยืดอยู่ในบ้านให้นานที่สุด
ค่ะ
แล้วสุดท้ายมันก็จะเหลือเก็บเยอะที่สุด
อืม
อันนี้ก็เลยเป็นเหตุมูลเหตุ หรือว่าอย่างคอนเซปต์แรกๆที่ท่านอาจารย์สอนเราเลยว่า อยู่บ้านตื้นเป็นกรรมกร
อืม
คำว่าบ้านตื้นหมายถึงบ้านยาวกว่า บ้านถังลึก
อืม
มันยาว
กว้างกว้าง
กว้างกว้างอะ กว้างกว่าลึก
ค่ะ
<coughs> พลังเนี่ยมันวิ่งจากหน้าไปหลัง มันไม่วิ่งจากซ้ายไปขวานะ เพราะฉะนั้นเวลาพลังแบบนี้พอเข้ามาปุ๊บ มันก็จะออกไปเลย เนี่ย เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็บอกว่าทำแบบนี้มันจะไม่มีเก็บ มันจะไม่ค่อยเหลือ ต้องทำไปกินไป ก็เลยทำให้มีปัญหาทางด้านการเงินพอสมควร
อืม
อันนี้ก็คือตัวอย่าง เนี่ย ถ้าเราเข้าใจโฟลว์ของพลัง การเคลื่อนที่ของพลัง เราก็จะเข้าใจว่าเราจะบริหารยังไงให้เงินเราเหลือเยอะขึ้น หรือพลังเนี่ยมันสูญเสียไปน้อยที่สุด แล้วมันก็เอาไปใช้กับตำแหน่งห้าต่อที่เรากำลังพูดถึงหรือเรากำลังสอน <coughs> นะอันนี้ก็คือ concept นะอ่าแล้วส่วนห้าตออย่างที่คุณก้อยบอกเนี่ยมันก็คือเรื่องเงินทั้งหมดนั่นแหละ มันคือเงินจากอะไรเออ นะอย่างโต๊ะอาหารเนี่ยคือค่าใช้จ่าย นะมันก็คือต้นทุนชีวิต
หรือว่าเงินที่จะใช้ในชีวิตประจำวัน
อืม
หรือว่าเงินที่จะใช้จ่ายในการเลี้ยงดู
อืม
ครอบครัวนะคะ
อืม
ใช้จ่ายในการที่จะทำธุรกิจ
อืม
นะ ก็จะอยู่ที่โต๊ะอาหารนี่แหละ
นะเพราะฉะนั้นเขาถึงห้ามมองเห็นจากหน้าบ้านเพราะฉะนั้นถ้าเรามองเห็นโต๊ะอาหารจากหน้าบ้านเลยมันก็ทำให้เราเนี่ยมีคนมาช่วยกินช่วยใช้เยอะ
อืม
หรือ มีชีวิตอยู่โดยการที่หมดเงินไปกับการกินอยู่แล้วก็ไลฟ์สไตล์ของเรา
อืม
ซึ่งป๋าก็จะสอนเวลาป๋าสอนป๋าก็บอกอันเนี้ยที่เราเรียกว่าฟุ่มเฟือย
อืม
เห็นไหมมันจะทำให้คนรุ่นใหม่เนี่ยเขาใช้เงินมากกว่าหาเงิน เพราะว่าบ้านส่วนใหญ่มันดีไซน์ออกมาว่าเปิดมาปุ๊บมันก็จะเจอโต๊ะอาหารเลย อันนี้ก็เป็นสาเหตุนะเนี่ยถ้าเราเข้าใจหลักการพวกนี้แล้วก็นำไปประกอบกับ ตำแหน่งสำคัญนะทิศทางการเคลื่อนที่ของพลัง เราก็จะทำฮวงจุ้ยได้ดียิ่งขึ้นแล้วก็แข็งแรงมากยิ่งขึ้นแทนที่เราจะไปใส่ใจว่าต้องตั้งเคสอะไรต้องสีอะไรต้องแบบไหน อันนั้นมันเป็นองค์ประกอบทีหลัง
อันนั้นปลีกย่อยลงไปอีก
อืม อ่ะเพราะฉะนั้นก็อย่าพลาดแล้วกันนะวันเสาร์นี้นะครับมาเรียนกันแล้วเสาร์นี้สอนเรื่องที่เข้าใจค่อนข้าง ยาก เพราะว่าไอ้ห้าตอที่เราพูดถึงมาทั้งหมดเนี่ยสี่ตอแรกเนี่ยมันต้องตั้งในมงคล
อืม
แต่ไอ้ตอเนี้ยมันต้องตั้งในอัปมงคล
อืม
เออเพราะฉะนั้นมันก็มีผล ผลได้ผลเสียแล้วก็อย่างที่เราบอกนะมันมี สามารถใช้ด่วนได้ใช้พลังงานแบบเร่งด่วนอย่างเช่นอาจารย์ที่เคยสอนพวกเราว่า เงินช็อตเงินขาดมือไม่ทันหรือว่ามีปัญหาเรื่องการหมุนเงินเนี่ยให้ย้ายหรือว่าแก้ไขโดยใช้ตำแหน่งเตาอันนี้ก็จะช่วยให้เรามีเงินโฟลว์ได้ดีขึ้น
อืม
หรือบางบ้านสุขภาพแย่อย่างเงี้ยก็ใช้ในการปรับเตา ก็ช่วยให้ดีขึ้น <coughs> ทีนี้พอพูดถึงเตามันก็จะมีหลาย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 ซีรีส์นะ มีเตาไฟฟ้า เตาแก๊ส เตาถ่านกาต้มน้ำหม้อหุงข้าว เรา
สมัย ในบางยุคสมัยไม่รู้ตอนนี้เขามีอยู่หรือเปล่าที่เป็นไฟขดลวดอะเตาขดลวดอะอ่า
มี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  อันนั้นก็นั้นก็นั้นก็โอเคอ้าวส่วนใครอยากรู้ว่ามันใช้งานยังไงหรือมันมีความหมายยังไงบ้างอันไหนนับอันไหนไม่นับอันไหนใช้ได้อันไหนใช้ไม่ได้
อืม
ก็ไปเรียนแล้วกันนะไม่บอกผ่านรายการเดี๋ยวไม่ยอมไปเรียนกัน
ใช่
เออก็ต้องไปเรียนที่อาคารเรียนฮวงจุ้ยจันหมานะครับตรวจเอ
คือ
ที เค ไปด้วยนะครับ แล้วเจ้าหน้าที่เขาจะขอดูผลเขาจะติดสติกเกอร์ให้แสดงว่าเราผ่านนะครับเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ทุกคนทีมงานทุกคนนะครับก็ตรวจเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราเป็นคนเข้าไปเนี่ยก็ตรวจนะถึงเราใส่หน้ากากเรียนก็ช่างเถอะนะแต่ว่ามันป้องกันไว้ดีกว่านะจะได้ไม่ต้องมีปัญหา
อืม บางคนอาจจะคิดว่าเตาไม่จำเป็นนะคะ
ที่
เพราะว่าสมัยนี้ก็คือ เวลาทำงานก็เยอะแล้วเนาะ
อืม
ก็ซื้อจากข้างนอกเข้ามาข้างใน
อ่า
เพราะฉะนั้นในเมื่อไม่ได้ใช้ไม่มีก็ได้นะคะแต่จริงๆแล้วไม่ได้นะคะเพราะว่าถ้าเราเรียกว่าเตาเป็นตัวแทนของการทำมาหากิน
อืม อืม
หรือว่าเตาเป็นตัวแทนของของแม่บ้านเนี่ย
อืม
อ่าต่อให้เราเป็นโสดนะเตาคือตัวแทนของการทำมาหากิน
อืม
ตราบใดที่เราซื้อเข้ามาอย่างเดียวแล้วเราไม่เคยใช้เตาไม่เคยจุดเตาเลยเนี่ย มันก็จะทำให้เรา เงิน ไม่เหลือนะคะ
ถูกไง
พลังการทำมาหากินก็กระจายไปหมดเงินทั้งหมดเนี่ยเราก็เลี้ยงคนข้างนอกเหมือนกัน
ก็ เวลาเราไปซื้อเขากินอ่ะ มันก็แพงกว่าเราทำกิน
ใช่ถูกต้อง
รุ่นใหม่หรือปัจจุบันเนี้ยเราไม่ได้เน้นทำกิน
อืม
เราเน้นไปซื้อกิน
ใช่
เออเพราะฉะนั้นมันก็ถูก
ก็ไม่มีเงินเหลือ
<coughs> ไม่มีเงินเหลือนะแต่อย่างอย่างต่างประเทศอย่างคนงานที่เขาเก็บเงินได้พวกนี้เขายังทำมากินนะเขายังห่อข้าวมากิน
อืม อ๋อเออใช่ห่อมื้อกลางวันมา
ใช่ไหม อืมเขายังมีเงินเหลือมากกว่าเรานะบางครั้งอย่าไปดูถูกนะอย่างยามแม่บ้านอะไรพวกนี้
อืมอืมอืม
มีตังค์เยอะกว่าเราอีกนะมีเงินเก็บเยอะกว่าคนทำงานเงินเดือนเป็นหมื่นอีกนะจะบอกให้
อืมอืมอืม อืม <laughs> เออ
เอออย่าไปดูถูกเขา เหมือนอย่างบ้านนั้นนะห้องทำงานคนใช้อยู่ในตำแหน่งเฉียนอยู่หน้าบ้านอยู่รับพลังก่อน
ค่ะ อืม
เจ้าของบ้านต้องไปยืมตังค์คนรับใช้
อืม
เออเนี่ยจะได้
หนักหน่วงนะ
เออเพราะฉะนั้นในการที่เรารู้จักตำแหน่งต่างๆเราเข้า
อ่ะ แล้วเรารู้จากความสำคัญของเตานะคะเราจะรู้เลยว่าไม่มีไม่ได้มีแล้วไม่ใช้ก็ไม่ได้อีกนะคะ
เออ อืม นะ อ่ะส่วนเพิ่มเติมรายละเอียดมากกว่านี้นะเจอกันที่อาคารเรียน
อืม
แล้วก็สำคัญนะสัปดาห์นี้แจกยางรบเอาไว้รบสิ่งที่ไม่อยากได้ในชีวิตให้ออกไปนะ
ค่ะ วิธีการใช้
ก็เขียนความปรารถนาเราที่เราไม่อยากได้นะครับอย่าไปเขียนหนักนะ
เขียนสิ่งที่เราไม่ต้องการอย่าอย่าพูดถึงว่าเขียนที่เราปรารถนาไม่ใช่ปะ
เออ เออเขียนที่เราไม่เอา
เขียนสิ่งที่เราไม่ต้องการ
เออ
เช่นหนี้สิน
เออ
อืม
เออนั่นแหละ
เจ้าหนี้ไม่ได้นะ
เออ
<laughs> อย่านะคือหนี้สินของเรานะแต่อย่าบอกว่าไม่ต้องการเจ้าหนี้นี่ไม่ได้นะคะเออ
อ่า เออหรือเรื่องอะไรที่เราไม่อยากได้อย่างเช่นที่ดินเนี้ยผืนเนี้ยไม่อยากได้แล้วลบออก
ใช่ อาถูกอ่า ที่ดินผืนนี้จะได้ขายได้ใช่ไหมอืมหรือว่าอ่าปัญหา
มันจะได้ขายได้
นะโรคภัย
อ่าก็
เขียนแล้วก็ลบเขียนแล้วก็ลบนะคะ
หมาย แต่แนะนำว่ากระดาษที่เขียนต้องหนา
ฮะ
ปากกาดินสอที่ใช้ต้องอย่ากดแรง
อ่าค่ะ
นะไม่งั้นลบรับลบกันหน้ามืดแล้วนะ อ้าวก็ไปเอาก็แจกให้นะครับอันนี้เป็นของที่ท่านอาจารย์ทำไว้แจกนานและเราเคยแจกหนึ่งครั้งนะ
ค่ะ นานแล้ว อืมอืม
แล้วครั้งนี้เนี่ยก็เอากลับมาแจกให้ใหม่อีกนะครับเพราะฉะนั้นก็แจกทุกคนที่ไปเรียน
ค่ะ
แล้วก็เหมือนเดิมนะทุกครั้งที่เวลาเราไปเรียนกันเนี่ยท่านอาจารย์ก็จะมีรางวัล
นะ
เขาเรียกอั่งเปาซองแดงให้พวกเราจับนะไอ้ซองแดงเนี่ยมันเป็นเคล็ดที่สำคัญด้วยสำหรับคนที่ไม่มีเงินหรือว่าเริ่มจะเก็บเงินเนี่ย
ฝากมาให้ฝากมาให้ค่ะ
หรืออยากจะได้เคล็ดไปทำเนี่ย
อืมหรือ
ซองแดงเนี่ย เป็นเคล็ดที่แบบโอ้โหสุดยอด
ได้ผลมากนะ
เออไม่ว่าจะไปไว้ใต้หมอนไว้ในเซฟไว้ใต้ที่นอนไว้ติดประจันประตูหน้า
นี่
ทำได้หมดเลย
แต่บอกไว้ก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าพอไปไว้แล้วก็ทุกคนบอกอุ๊ยซองแดงมีพลังแต่ขอเอาตังค์ข้างในมาใช้ก่อน
อืม
<laughs> ให้ซองแดงมีเงินด้วยนะคะ
เนอะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นซองเปล่านะใช้ประโยชน์ไม่ได้
อ่าใช่จะมากก็ได้จะน้อยก็ได้นะคะซองแดงเนี่ยบางคนก็มีเยอะแล้วนะบางคนก็เอาไปไว้
อืม
บนชามข้าวสารใต้เตียงก็มีนะคะ
อ่ะ
คือคือเคล็ดพวกนี้เราก็เล่าๆไปแล้วเนอะเวลาเราสอนตอต่างๆเนี่ย
อืม อ่ะมีเยอะมีเยอะเราก็แทรกแทรกไปเรื่อย
ทีนี้เมื่อวานเนี่ยเราพูดถึงเรื่องตำแหน่งน้ำนะคะแล้วก็มีคนถามมาเยอะแยะมากมายนะคือ
ๆอ่า
จริงๆแล้วน้ำในบ้านคุณเองเนี่ยถ้าเกิดว่าบ้านไหนที่อาจารย์กำหนดไว้ให้นะคะก็คือยืนตามนั้นนะ
อืม
แต่ว่าบ้านไหนที่เป็นบ้านยุคแปดแล้วอาจารย์ใช้น้ำกระตุ้นดาวแปดสายน้ำอยู่อันนั้นก็ยังคงใช้ได้เหมือนกันนะคะหรือถ้าไม่สบายใจก็ย้ายมาสองตำแหน่งที่ว่าก็คือที่สี่และ
อืม หนึ่งกับสี่
ใช่
อ่านะก็คือ
ที่เอส อี และทิศเหนือ
เหนือกับ เอส อี นะครับอ่ะอันนั้นก็เป็นเคล็ดลับ
อืม นี่ ถูกเพราะฉะนั้นในหนังสือเนี่ยนะคะวันนี้เอานำเรื่องน้ำพุมาฝาก น้ำพุนะท่านอาจารย์เขียนไว้เลยเป็นเคล็ดวัตถุที่มีความสำคัญในการช่วยเสริมสร้างพลังดึงดูดเงินทองให้แข็งแกร่ง และเหมาะสมที่จะตั้งวางไว้ในตำแหน่งความมั่งคั่งและเงินทองซึ่งตามปกติแล้วบ้านที่ไปตรวจแล้วอาจารย์จะกำหนดให้นะคะ
อ่า
ซึ่งในเวลาที่เราจะซื้อและนำมาตั้งวางนั้นเราต้องกำหนดรู้ไว้ในใจถึงวัตถุประสงค์ของน้ำพุนี้ด้วยว่าเราต้องการให้ช่วยดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวย
อืม อืม
ความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อม
อืม
เหลือกินเหลือใช้ และเงินทองให้มีเกิดขึ้นกับเราผู้เป็นเจ้าของ
อืม
และต้องคอยหมั่นดูแลให้น้ำพุทำงานได้อย่างสม่ำเสมอไม่ติดขัด
อืม
หยุดทำงานก็ไม่ได้เสียก็ไม่ดีนะคะ
อืม
ทั้งยังต้องคอยดูแลรักษาน้ำในอ่างน้ำพุให้มีความใสสะอาดอยู่เสมอ
อืม
จึงจะทำให้เคล็ดที่ทำนี้ประสบความสำเร็จอืม
อ่านะ
ถ้าน้ำพุเกิดเสียขึ้นมาเราก็ควรจะรีบซ่อมแซมแก้ไขหรือเปลี่ยนใหม่ทันทีหมายถึงว่าไม่ใช่ว่าเสียแล้วยกออกไปซ่อมแล้วตำแหน่งนั้นว่างๆโล่งๆอยู่นะคะเราก็เปลี่ยนชุดอื่นชุดเล็กชุดใหญ่ไม่สำคัญถูกต้อง
ไม่ได้ เงินมันก็ไม่ทำงานใช่ ในทางฮวงจุ้ยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของเสียอะไรก็ตามไม่ว่าจะน้ำพุหลอดไฟประตู
ค่ะ อืม
ต้องจัดการทันที
อืม
เอออย่าไปทิ้ง่ไว้
แต นะคะถ้าหากยังไม่สามารถซ่อมได้
อืม
ก็ให้นำน้ำพุนั้นที่เสียนะออกไปให้พ้นจากตำแหน่งความมั่งคั่งเสียก่อน
อ่า
อืม
คือมีแล้วหยุดเดินไม่ได้ก็แสดงว่าการเงินมันติดขัด
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ปล่อยให้น้ำแห้งไม่ได้นะอันนี้รวมไปถึงหลายอย่างเช่นอ่างบัวเราเคยใช้อ่างบัวอยู่อย่างเงี้ย
อืม อืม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 
แล้วเราไม่ได้ใช้แล้วเราปล่อยให้น้ำมันไม่มีน้ำแห้งอันนี้เป็นอัปมงคล
ค่ะ ก็แปลว่าไม่มีตังค์
เออหรือว่าสระว่ายน้ำบางคนเนี่ยใช้อ๋อรู้ว่าน้ำเป็นเป็นน้ำเสือไม่ดีนะเอาน้ำออกแต่คงสภาพบ่อไว้
เออค่ะ
ก็ไม่ได้ก็ทำให้เป็นอัปมงคล
ใช่ เอาเป็นว่าบ่อน้ำใดๆก็ตามถ้าคุณเอาน้ำออกแล้วคุณปล่อยให้มันแห้ง
เออ
หรือว่าบ่อน้ำธรรมชาติของคุณเองปล่อยให้แห้ง
อืม
มันก็จะเป็นนัยยะของการไม่มีเงินเช่นเดียวกันนะคะ
เออนะรวมถึงตู้ปลาด้วยนะ
ตู้ปลาด้วยนะคะ
อ่าเออเออ
มีหลายคนเนอะ
อืม
ยกตู้ปลาไปไว้นอกบ้านตู้ปลาเปล่า
อืมแล้วก็มันปลา
เพราะว่าอาจารย์ไม่ให้เลี้ยงปลาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้นะคะ
อืม
และในทุกครั้งที่เราเปิดให้น้ำพุทำงาน เราต้องสร้างภาพ หรือกำหนดหน้าที่ให้น้ำพุนั้นๆ นำมาซึ่งความมั่งคั่งร่ำรวย และเงินทองที่เพิ่มพูนขึ้นในทุกๆวันแก่เราอีกด้วย
อืม
นี่ก็คือการกำกับเคล็ดแบบนึงพูดง่ายๆว่าเราก็มีหน้าที่ที่จะต้องบอกเขาว่า
ครับ บอกเขา
เราต้องการอะไร
หรือ หรือเราต้องตระหนักรู้ว่าเราตั้งเพื่ออะไรนะครับอันนี้เป็นเรื่องจำเป็นเคส
อืม เป็นการดึงดูดพลังแบบหนึ่ง
เคสถึงจะทำงาน
ใช่
มันเหมือนเรามีคอมพิวเตอร์แต่ไม่มีโปรแกรมมันก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้เราต้องโปรแกรมให้มันไปด้วยมันถึงจะทำงานได้
อืม อืม
อ่ะอันนี้เป็นความรู้ดีๆนะครับที่ที่ที่คุยกันไปสัพเพเหระนะแต่ละวันแล้วก็มีอะไรอัปเดตส่วนอัปเดตอีกเรื่องนึงคือเรื่องแซกีนะครับก็อาจารย์กำหนดฤกษ์ให้แล้วนะครับ
ค่ะ ในเดือนมีนาคม
มีนาคมวันที่ยี่สิบสามวันเสาร์ที่ยี่สิบสามมีนาคมนะเป็นฤกษ์ที่
จะเป็นวัน วันเสาร์อืม
มีความเป็นมงคลของเวลาเนี่ยห้าต่อ อืม
ห้าต่อไม่ใช่ห้าต่อนะจ๊ะ
อ่า เออไม่ใช่ห้าต่อห้าต่อห้าห้าเออ
อ่ะ ห้าต่อเป็นเรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ด้วยใช่ไหมคะ
เออ อ่าเรื่องอสังหาริมทรัพย์เรื่อง
เขาเรียกว่าราชาแห่งอสังหาริมทรัพย์
อ่าเรื่องของความมั่งคั่ง
อ่า เพราะว่า
เรื่อง
มหัทธโนฤกษ์เนี่ยนะคือฤกษ์ของพ่อค้าของคหบดีอืม
ของ อ่า เออนะ แล้วก็มีอีกนะก็คงได้ฟังรายการที่คุณตาโตลงไปให้แล้วละกัน
ค่ะ
นะครับก็ถ้าสนใจอยากทำไซกีนะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำตำแหน่งไหนก็สอบถามเข้ามาก่อนป๋าจะเรียนถามท่านอาจารย์ให้ ติดต่อมาที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง ห้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง ห้า หก นะจะโทรหรือจะแอดเป็น ไลน์ ก็ได้ก็สอบถามเข้ามาแล้วกัน
อ่าแต่ว่าที่ต้องการจะให้ทักไลน์มานะคะ เพราะว่าคุณจะได้ส่งข้อมูลมาไงว่า
จะได้มีข้อมูลใช่
โอเคนะ คือตอนนี้ เกิดนี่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 คนในบ้านสมาชิกอะไรกันเท่าไหร่นะคะคนคนในครอบครัวเนี่ย
อืมอืมนะแล้วก็
แล้วอยู่บ้านอะไร เป็นบ้านที่อาจารย์เลือกให้หรือว่ายังไงนะคะอาจารย์จะได้รู้ว่า
เออ เออ เออ
อ๋อ ควรจะเลือกอะไรให้
ใช่อ่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ